ช่องเลยกูเยอะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านหัวลาง ตำบลถ้ำลอด อำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน เดี๋ยวเราไปดูที่บ้านนี้เป็นบ้านคนปะโอ เขาทำอะไรเนี่ย คนปะโอ
พูดกับสู้ได้ข้อหมอน้องเลยมาแกล้งมากับสู้ได้นั่ง
อันนี้แม่เฒ่าปะโอ แม่เฒ่าปะโอชื่ออะไรครับ ชื่อว่าเหอ
จื่อหางว่ะ
ที่นางแง่
ฮะ
นางแง่
นางแงะ
อ๋อ
นางแงะอ๋อแม่เฒ่านางแงะ ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
60อยู่
60 60อ๋อ
อ๋อ
นางแงะ60 60นี่ภาษาปะโอว่ายังไง คำปะโอว่าเหอ
บ่
ซูชิ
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 เออ
ซูชิครับซูชิ
เออ
ซูชิ
วันนี้กินข้าวกับอะไร วันนี้กินข้าวกับ
กินอีสานนั่น
กินข้าวแรงหรือยัง
ไก่ผักกาดไหมคะ
กินผักกาด
กินแกงผักกาดนะคำปะโอว่าไงกินผักกาดเนี่ย
อามันลือ
อัมมันลือ
อ๋อ
อัมมันลือ
<laughs>
เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูข้างในนะครับ ว่าข้างในเขาเป็นยังไง เข้าไปข้างในได้ไหม เข้าไปดูข้างในได้ไหม
ไลโอ
ฮะ
เออไล่เออขึ้นมาเลย
นางแงะนางแงะเข้าไปในผมเข้าไปในบ้านได้ไหม
ไลโอ
ไล่ออ
ได้นะเอาไปดูซิอ๋อเอานี่ครัว ปะโอ อันนี้
เอ๊ะกูเยอะว่ะ
ชื่ออะไรครับ เธอชื่ออะไร
หนูชื่อดวงจันทร์ค่ะ
ดวงจันทร์ชื่อปะโอมีไหม ชื่อปะโอ
จื่อนั่ง
อีนางนางมีลูกกี่คน
มี3 คนค่ะ
มี3 คนนะ3 คนแล้ว
นี่อยู่ไกลๆลูก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะเดี๋ยวดูสิอันนี้ก็เป็นครัวของปะโอนะ ครัวปะโออยู่ตรงนี้ อันนี้ก็น้ำดื่ม น้ำดื่มเอามาจากไหนนี่ดวงจันทร์
เอามาน้ำลอยเอา
นะ
ต้องพุ่งมันออก
ไกลไหม
ไกลค่ะ
ไกลไหม
ไกลค่ะ
ตอนนี้เยอะอยู่หรือน้อย มีเยอะหรือมีน้อยน้ำ
เยอะอยู่ค่ะ
เยอะอยู่นะ อันนี้ลูกผู้ชายหรือผู้หญิงนี่
ผู้หญิงค่ะ
ผู้หญิงนะอ๋อสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
เอสเตอร์มันก็เยอะเลย
แล้วน้องผู้หญิงเสื้อขาวเนี่ยเป็นอะไร เป็น
เป็นกะเหรี่ยงค่ะ
อ๋อ มาเที่ยวหรือว่ายังไง
เป็นแม่ใจอ่ะเป็นแฟนกับทิพย์วรุษค่ะ
อ๋อเป็นแฟนกับจาย เป็นแฟนกับจายคำอ่องเหรอ
ไม่ใช่ค่ะน้องหนูเมื่อกี้นี่ค่ะวรุษเมื่อกี้นี่ค่ะ
คน อ๋อวรุษเป็นแฟนวรุษ เป็นแฟนวรุษที่มาสวัสดีแล้ววิ่งไปแล้วนะ
ค่ะ
อันนี้แกงอะไรครับนี่ แกงอะไรเป
ผักกาดผักิกาดตั้งเนื้อไก่อ่ะ
ดดูได้ไหม เปิดได้ไหมอ่ะ อันนี้ฝีมือกะเหรี่ยงหรือฝีมือปะโอ
ปะโอค่ะ
นะโอ้น่ากินอ่ะ
<laughs> ไม่เยอะ
ดูอร่อยนะ แกงแบบธรรมชาติเลย อ๋อน่าอร่อยเออ แล้ว ข้าวอ่ะยังไม่ได้หุงเหรอ
หุงเสร็จแล้วค่ะ
เอาหุงเสร็จแล้วนะอ๋อรอกินข้าวเนาะ อืมน่าอร่อยจังเลยอ่ะ
อืม
อืมมันก็เป็นชีวิตปะโอเนาะอ๋อ น้องดวงจันทร์เป็นปะโอก็ไปแต่งงานกับกะเหรี่ยงเนาะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้มาอยู่นี่เหรอ
ค่ะ
มาอยู่ที่นี่มาช่วยงานที่นี่
ค่ะ ค่ะ
อืมอืมอืมแล้วน้องชายเราต้องกลับไปอยู่บ้านกะเหรี่ยงอีกไหมหรือจะอยู่ที่นี่กันตลอดไป
ไปไปมามาค่ะ
อ๋อระหว่างที่ยังไม่มีบ้านตัวเอง
ค่ะ
ก็อยู่ทั้งสองที่
ค่ะ
อืมอืม ไปอยู่นี่ด้วยอยู่นู่นด้วย
ค่ะ
อืม
ยัง
แล้วช่วงนี้มาอยู่ที่นี่มาช่วยทำอะไร
หักข้าวโพดค่ะ
มาหักข้าวโพด ที่บ้านเธอมีข้าวโพดไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีอ๋อเลยมาช่วยเขาหักข้าวโพด
ค่ะ
ไปทำทุกวันใช่ไหม
ทุกวันค่ะ
อ๋อ
โอ้โอ้มามามา
อ๋ออ๋อปีนี้ราคาดีไหม
ดีอยู่ค่ะ
เขาขายยังไงอ่ะข้าวโพด
กิโล10 บาท
กิโลละ10 บาทราคาดีเนาะเออ ราคาดี
อ้าวเขาเรียกนะ
อืม อืมราคาดีก็ดีใจด้วยเนาะ
ค่ะ
ดีใจด้วย ดีใจด้วย เออทำอร่อยอร่อย
พี่อยากกินข้าวจ้ำข้าวเนี่ย
อืมน่าอร่อยนะ น่าอร่อย นี่แหละครับชีวิตปะโอ บ้านหัวลาง มีลูก3 คนนะดวงจันทร์ ตอนแล้วแฟนดวงจันทร์ อยู่ไหนตอนนี้
ไม่รู้ค่ะเลิกกันไปตั้งนานแล้วไม่รู้เลยค่ะ
อ้าวเลิกกันไปละอ๋อเป็นแม่ไม้อ่ะตอนนี้เป็นแม่ไม้มีลูก 3ใครสนใจก็มาติดต่อนะที่บ้านหัวลาง
<laughs> เฉย อืม
เป็นแม่ไม้มีแต่มีลูก3 คน เลิกกันละตอนนี้ก็ไม่มีแฟนละ เป็นโสดอยู่
ค่ะ ค่ะ
เป็นโสด อ่ะ
เรื่องจริง
ชีวิตปะโอ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากที่ให้ถ่ายรูป